เมื่อพูดถึงเรื่องของการตลาดเนี่ยนะครับหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่เราจะนึกถึงกันบ่อยๆก็คือเรื่องของการทำโฆษณานั่นเองและในโฆษณาเองเนี่ยนะครับก็จะมีการแบ่งประเภทย่อยๆอีกนะฮะว่าโฆษณาอันนี้ทำหน้าที่อะไรมีประโยชน์สำคัญอะไรบ้างและถ้าเกิดเราพูดถึงประเภทของโฆษณาที่สำคัญนะครับหนึ่งในนั้นเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Activation Advertising ครับผมมันคืออะไรมันต่างจากโฆษณาประเภทอื่นตรงไหนนะครับผมเราจะมาคุยกันใน episode นี้นะครับกับ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของโฆษณาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะนึกออกกันเร็วๆก็คือเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า awareness นั่นเองใช่ไหมฮะแต่มันก็จะมีการตีกรอบกับโฆษณากลุ่มหนึ่งนะครับเราเรียกว่า activation advertising นะครับซึ่งรากของมันเลยก็คือคำว่า activation นั่นแหละนะฮะ activation มันคืออะไร activate ใช่ไหม activate ก็คือ active อ่ะง่ายๆนะครับมันคือการเห็นภาพว่าโฆษณาอันนี้นะครับมันนำไปสู่การ ทำอะไรบางอย่าง มันเปลี่ยนภาวะไง active ใช่ไหมฮะมันทำให้เขากระเถิบตัวเองขึ้นมานะครับทำอะไรบางอย่างนะครับถ้าตรงนี้อธิบาย ในเชิงของทฤษฎีเรื่องของ customer journey แล้วกันนะครับที่เราบอกว่ามันมี awareness consider purchase ใช่ไหมนั่นคือการลำดับขั้นของการซื้อใช่ไหมครับ activation เนี่ยก็คือการทำให้เขามีการ active โหมดอีกโหมดหนึ่งหรือโหมดถัดไปก็ได้อะเช่นตอนนี้รู้จักสินค้าแล้วแต่ตอนนี้ฉัน activate เข้าโหมดของการ interest เรื่องของการที่ฉันจะสนใจนะครับในสินค้าฉันอยากทดลองฉันอยากหาข้อมูลมากขึ้นฉันอยากที่จะเรียกว่ามีการ เจาะลึกลงไปนะครับเพื่อที่จะทำความรู้จักสินค้ามากขึ้นเป็นต้นหรือบางทีคือ activate ถึงขั้นที่จะซื้อสินค้าเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของการทำโฆษณานะครับที่เรียกว่า activation advertising นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับพอเราพูดเรื่องนี้คนจะบอกว่าเขาบอกว่าแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้กันเยอะนี่ใช่ไหมครับเพราะว่าโฆษณาส่วนใหญ่อะ Facebook เนี่ยก็ดูจบปุ๊บก็คลิก กด add ไลน์นะครับหรือคลิกเข้าเว็บไซต์นะฮะดูใน Google Search นะครับดูจบปุ๊บก็คลิกนะฮะดู YouTube ปุ๊บก็คลิกอย่างเงี้ยเป็นต้น คือยุคปัจจุบันเนี่ยการ activation เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะง่ายมากทีเดียวเพราะว่าเหมือนในทุกสื่อนะครับที่เป็น touch point เนี่ยมันสามารถที่จะให้เราทำอะไรบางอย่างได้รวมถึงการมีสิ่งที่ชื่อว่าสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับมันกลายเป็นอุปกรณ์ที่ระหว่างที่เราดูโฆษณาบางอย่างเนี่ยเราก็สามารถทำอย่างไปด้วยใช่เช่นเรา search ไปด้วยนะครับหรือบางทีก็สแกนนะครับเห็นป้ายโฆษณาปุ๊บสแกนอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ activation ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากพอสมควรแล้วก็กลายเป็นเหมือนท่ามาตรฐานไปแล้วว่าคือเราใส่สิ่งที่ว่า call to action ใช่ไหมครับ แต่ต้องย้อนกลับไปนะว่าสมัยก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะเพราะว่าหากเรามองภาพสมัยก่อนเนี่ยนะครับ โฆษณายุคสมัยก่อนไม่มีมันไม่ได้มีโหมดของการมีไอสิ่งที่ชื่อว่าสมาร์ทโฟนไม่ได้มีโหมดของสิ่งที่ชื่อว่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะฮะหลายๆอย่างมันก็เหมือนการที่เราสร้าง awareness ขึ้นมานะครับพอสร้าง awareness ปุ๊บเนี่ยก็คือคนรับรู้ไว้นะครับแล้วก็ คนก็นะฮะอาจจะมีการถูกกระตุ้นนะฮะในภายหลังนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย activate ขึ้นมาอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นการที่เรียกว่าธุรกิจเนี่ยก็จะไปวางแผนแล้วว่าเฮ้ย part ไหนเรา awareness นะ part ไหนไป activate นะใช่ไหมฮะนะครับหรือบางครั้งเนี่ยนะครับ activation ในสมัยก่อนนะครับถ้าย้อนกลับไป เราจะนึกถึงเรื่องของการออกอีเวนต์ใช่ไหมฮะหรือการเอาตัวสินค้าเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างนะครับในจุดที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถโต้ตอบมีปฏิสัมพันธ์ได้นะบางคนคือออกอีเวนต์บางทีก็เรียกว่าไปทำ ลงพื้นที่นะครับบางทีก็ไปออกจากสมัยก่อนผมเนี่ยผมก็แบบไปทำเรียกว่า troop นะก็คือลงพื้นที่นะครับใส่ชุดนะครับแล้วก็ไปเดินหาลูกค้าไปคุยนะครับสอบถามแจกของนู่นนี่นู่นนั่นคือเนี่ยไงคือเนี่ยคือ activate ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็คือกลไกของมันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเป็นดิจิตอลเนี่ย activation มันก็จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราพูดถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็เห็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าท่ามาตรฐานต้องทำกันนะ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีการบอกว่า มันก็ยังมีสื่อบางมันก็มีสื่อหรือแคมเปญบางแคมเปญที่ไม่ได้ไป activation นะครับมันคือไม่ใช่ทุกแคมเปญต้อง activation นะครับคือแน่นอนว่าการมี activation ก็ดีนะครับแต่บางครั้งบางการสื่อสารอาจจะไม่ได้คาดหวังเพื่อให้เกิด activation นะครับอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเรื่องของการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์นะครับการเหมือนใครนึกภาพออกนะฮะบางครั้งเนี่ยเวลาเราดูหนังโฆษณาที่มันแบบว่าเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับหนังก็เรียกว่าหนังแบรนด์แล้วกันนะดูจบแล้วรู้สึกดีกับแบรนด์ดูจบแล้วรู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดีดูจบแล้วจดจำแบรนด์ได้ มันก็แค่นั้นนะครับนะฮะคือมันไม่ได้ activate ไปถึงขั้นที่แบบว่าเราอยากจะไปซื้อสินค้าเราอยากจะอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นมันคือแค่ทำให้คนจดจำทำให้คนรับรู้เรื่องบางอย่างนะครับพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า brand awareness นะครับ เคสอย่างเงี้ยนะครับเวลาอธิบายเนี่ยบางทีก็ต้องมีตัวอย่างด้วยเหมือนกันอย่างเช่นของ Uber อย่างเงี้ยนะฮะ Uber เนี่ยก็เคยแบบมีการสร้าง awareness เยอะนะว่า Uber คืออะไรนู่นนี่นู่นนั่นไปใช่ไหมครับแต่เขาก็จะไปกระตุ้นคนนะฮะกระตุ้นคนนะครับให้อยากใช้บริการเนี่ยในจุดสำคัญสำคัญเช่นเขาไปทำป้ายโฆษณาใน Subway นะครับของอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าเนี่ยนะครับคุณรู้ว่าคุณจะไม่ได้นั่งในรถไฟที่ถัดไปอ่ะใช่ไหมครับมันคือการกระตุ้นทำให้คนรู้สึกแบบว่า งั้นเราโหลด Uber ไหม <laughs> ใช่ไหมฮะ มันก็เหมือนว่าเรามันกระตุ้นให้คนเนี่ยอยากใช้บริการณจุดนั้นนะครับซึ่งพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคของนักการตลาดแล้วก็รวมถึงเอเจนซี่โฆษณาด้วยที่แบบว่าเราควรจะไปโฆษณาหรือไปทำการสื่อสารณจุดไหนณเวลาไหนที่จะกระตุ้นทำให้เขาสนใจและเขาอยากจะ ทดลองสินค้าอยากจะซื้อสินค้ามากขึ้นนะครับผมไม่เห็นภาพอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการ ทำโฆษณานะ ไอตัวอาหารกลางวันก็ได้อะใช่ไหมครับถ้าเราพูดถึงเรื่องอาหารกลางวันอย่างเงี้ยนะครับ เราจะพบว่าถ้าเกิดว่าเรายิงโฆษณาบางเวลาเนี่ยมันจะเป็นแค่ awareness คือคนก็ดูเฉยๆอะแล้วก็ผ่านตาไปแล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรเกิดความภิรมย์ที่อยากจะสั่งอาหารอะไรใช่ไหมพิเศษใช่ไหมเพราะว่า ก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมครับมันไม่ใช่เวลาที่เขาจะสั่งอาหารคือโอเคเขาอาจจะรู้นะครับเก็บไว้ในความทรงจำว่ามีร้านนี้นะขายนี่นะใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้สั่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราส่งข้อความไปถูกเวลา มันจะกลายเป็น activation ทันทีเพราะแปลว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่ไงตอบโจทย์ตอนที่ฉันกำลังจะกินข้าวพอดีงั้นสั่งเลยละกันหรือเฮ้ยลองเข้าไปดูหน่อยสิเผื่อมันน่าสนใจฉันจะได้เปลี่ยนนะครับฉันจะได้เปลี่ยนร้านมาสั่งอันนี้แทนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไม ในพวกแอปอย่างเช่นพวก Line Man หรือ Grab เนี่ยนะครับก็จะมี ad โฆษณาของร้านอาหารขึ้นมาเพราะมันคือ activation อีกแบบนึงนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นเข้าใจนะว่ามันเวลาเราพูดถึงโฆษณาพวกเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นภาพที่นักโฆษณาเองก็ต้องรู้แล้วก็เข้าใจมันนะครับอย่างไรก็ตามผมก็บอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้คำว่า activation advertising เนี่ยนะครับปัจจุบันเองเนี่ยมันก็มีการเรียกว่าใช้นิยามในหลายๆแบบนะครับบางทีบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณแก่ไป search Google มามันพูดในอีกแบบนึงนะครับเป็นเรื่องของการทำให้คนรู้จักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันก็มีคำเยอะมากเช่น brand activation market activation อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับตำราไหนจะพูดว่าแบบไหนละกันนะครับแล้วสำหรับผมว่า สิ่งสำคัญมันไม่ใช่การถามว่าอันนี้เรียกว่า activation หรือไม่ใช่ activation นะครับผมคิดว่า ตอนที่ผมอ่านเรื่องพวกเนี้ยมันทำให้ผมเข้าใจนะครับผมว่าสิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าเฮ้ยนะมันมีการทำโฆษณาในหลายวัตถุประสงค์นะครับวัตถุบางประสงค์บางอันก็คือเรื่องของการทำให้เกิดการรับรู้วัตถุประสงค์บางอันก็คือเรื่องของการทำให้คนเนี่ยนะครับ activate นะครับคือการทำให้คนทำอะไรบางอย่างหรือให้คนเปลี่ยนโหมดอะไรบางอย่างนะครับและการให้คนเปลี่ยนโหมดแบบนั้นได้แปลว่าอะไรครับมันต้องทำให้เกิดใน เรียกว่าถูกที่ถูกเวลานะฮะแล้วถูก message ด้วยนะครับ ถ้าในทฤษฎีทางจิตวิทยามันจะอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าเกิดคุณนะครับ ทำการทำคอนเทนต์นะและทำให้ แบรนด์หรือธุรกิจเนี่ยนะครับ connect กับลูกค้านะครับได้ดีมากนะฮะเช่นนี่คือสินค้าที่ฉันอยากได้นี่คือสินค้าที่มันตอบปัญหาของฉันนี่คือสินค้าที่ฉันคิดว่า มันจะสามารถแก้ปัญหาของฉันได้เป็นต้นสิ่งนี้จะ activate คือทำให้เขาอยากลองทำให้เขาสนใจทำให้เขาอยากหาข้อมูลมากขึ้นเพราะว่านั่นอันนั้นนะคือแก่นสำคัญมากกว่านะครับโอเคนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังไว้นะครับเป็นความรู้ด้านการตลาดแล้วก็เป็นเกร็ดแล้วกันนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคำว่า activation เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคสมัยแล้วก็ สื่อที่มันเข้ามาอีกมากขึ้นนะครับแต่ว่าจำแกนสำคัญไว้แล้วกันว่าทำไมเราถึงต้องทำโฆษณาเนี่ยนะครับมันมีวัตถุประสงค์หลายอันเลือกอันที่มันเหมาะสมกับเราโอเคนะครับอ่ะนั่นก็คือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับผมและติดตามกันใน episode หน้านะครับว่าจะอะไรคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ